สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเที่ยวถ้ำจันทร์ค่ะ ถ้ำจันทร์ ถ้ำวัวแดง ถ้ำค้างคาว ถ้ำสามแพร่ง <laughs> ฮาเลยเหรอ ตกใจใช่ไหม ไปเบิ่งทางขึ้นจ้ะพี่น้อง ดูทางขึ้น ทางขึ้น เที่ยวถ้ำจ้ะ เที่ยวถ้ำ ตอนนี้เขากำลังย่างขึ้นจ้า ย่างขึ้นไปถ้ำ มันเป็นทางสั้นค่ะเด้อพี่น้อง ย่างขึ้นไปเรื่อยๆ ขออนุญาตเปิดเป็นบางช่วงๆแล้วจ้ะเนาะ เพราะว่าเฮาซ้ำเฮาย่างออกกำลังกายจ้ะ เดี๋ยวพอนั้นเฮาก็สิคอยดึงขึ้นไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะ แต่ช่วงนี้เฮาบ่ได้อยู่ใกล้ผู้อื่นก็ขอเปิดปากจักหน่อย ค่อยๆย่างขึ้นไปจ้ะ เบิ่งท่าย่างโลดพี่น้อง แต่ละคน ขึ้นเขาจ้ะ ขึ้นเขา สองฝั่งทางก็มีแต่ต้นไม้เด้อพี่น้องเด้อ เสียงหายใจ เมื่อยจ้ะ เมื่อย <laughs> เมื่อยหลาย เสียงหายใจบ่ต้องถามเลยพี่น้องเอ้ย เศร้าหาบหาบ ล่าหลังหมู่ละจ้าบัดนี้ พี่น้องเบิ่งทางที่ย่างขึ้นมาจ้ะ สั้นจริงดิ่งเลยเด้อนี่ ไปจ้ะพี่น้องไปต่อ ทางสั้นหลาย ขึ้นมาได้พักหนึ่งละ ตอนนี้ก็ย่างมาถึงทางแยกแล้วจ้ะ ถ้ำจันทร์ เฮาสิตรง เฮาสิตรงไปทางพี่จ้ะ ถ้ำจันทร์ ถ้ำค้างคาว ถ้ำค้างคาวไปทางพี่ ถ้ำ เดี๋ยวเฮาเลือกที่สิไปถ้ำจันทร์เด้อจ้ะเด้อ ไป ไปถ้ำจันทร์กัน เบิ่งบรรยากาศทางเทิงจ้ะ ขึ้นมาก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งจ้ะ แต่ตอนนี้พรรคพวกย่างไปไกลแล้ว ข่อยย่างบ่ทันเพิ่นพี่น้องเอ้ย ข่อยก็ย่างเล่นไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ บ่มีผู้ใดอยู่ใกล้ข่อยเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยก็เลยเปิดผ้าออกจ้ะ เพราะว่า เฮาอยู่บรรยากาศแบบนี้กับการเดินขึ้นเขา สิปิดปากตลอดเวลาบ่ได้จ้ะ ละแวกที่เฮาอยู่นี่บ่มีผู้ใดจ้ะ เกินเฮาอยู่แล้ว บ่เห็นคนเลย ด้านหลังก็บ่มีเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยขออนุญาตเปิดปาก คันปิดไว้ตลอดเวลามันสิเมื่อยแห้งหลาย เดินกันไปเรื่อยๆจ้ะ บรรยากาศก็มีแต่ต้นไม้ละจ้ะ เพราะว่ามันก็เป็นป่าเนาะ มาเที่ยวถ้ำป่าเขา นักท่องเที่ยวก็สิมา เป็นชุดๆไปแล้วก็เขาเจ้าก็กลับจ้าบ่ได้มันบ่ได้มีอาหารบ่ได้มีหยังขายอยู่เทิงนี้เด้จ้ะ มาเบิ่งแล้วก็ลงไป บ่มีผู้ใดอยู่โดนจ้ะ ขึ้นมาพักๆลงชื่อมาฮอดก็คือลงชื่อแล้วจ้ะเด้อ ลงชื่อ แล้วก็ขึ้นมาเพิ่นเจ้าหน้าที่เพิ่นก็สิถ่ายรูปเฮา ขึ้นมาเดี๋ยวเฮาลงไปก็ลงเวลาจ้ะเพิ่นก็เช็คชื่อให้เฮาละ ว่าเฮาขึ้นมาโดนปานใดเวลาเท่าใดจั่งซี้นะจ้ะ บ่ยากเพิ่นก็เช็คคนเป็นตามปกติ ว่ามื้อหนึ่งมีคนมาเที่ยวน้อยหลายปานใด ไปจ้ะเฮาไปเบิ่งกันเลย ถ้ำอยู่สูงๆพุ่นน่ะพี่น้องมาฮอดแล้ว ถ้ำจันทร์ ยังอยู่ที่อุตรดิตถ์เด้อจ้ะเด้อ ทางขึ้นก็สิมีราวจับ เพิ่นเฮ็ดราวให้จับขึ้นไปในถ้ำ ซุมน้องก็กำลังปีนขึ้นไปกันอยู่ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปปีนกัน เป็นหินจ้ะทางขึ้นก็เลาะแกะแหละ เบิ่งทางขึ้นพี่น้อง มีราวไม้ไผ่จับ ย่างขึ้นไปทางเทิงพู้น เบิ่งทางขึ้นที่ขึ้นมาจ้ะ สั้นกิ่งดิ่ง พูนมองยางมาอยู่ต่ำๆพุ่นจ้ะ เมื่อยอีกแล้วจ้าขึ้นไปบ่ทันฮอด ยังเหลืออีกอยู่ประมาณยี่สิบขั้น เซาเมื่อยก่อนพี่น้องเซาเมื่อยกินน้ำก่อนจ้ะ ห่อน้ำมาพร้อม ถ้ำจันทร์ถ้ำจันทร์ อยู่ด้านในกันเลยจ้า โปรดอย่าขีดเขียนผนังถ้ำนะจ๊ะ ถึงแล้วถึงแล้วถ้ำจันทร์จ้า เราไปดูข้างในกันเลย ด้านในก็มีพระ พี่น้องเบิ่งถ้ำเด้อถ้ำ ข้างบนจ้า ขออนุญาต เจ้าที่ท้ายเด้อจ้ะเด้อ มีค้างคาวไหมภูมิมีค้างคาวไหม มีค้างคาวไหม อยู่ตรงไหนเอ่ย
เฮ้ยบินหมอกเฮ้ย
มีค้างคาวจ้ะแวบๆอยู่ทั้งๆ แล้วก็มีปองพร้อมจ้ะ บ่ย่างเข้าไปทางในจ้ะ เอาแค่ปากถ้ำก็พอ ไป ลงกันได้ อืม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้องพบกันใหม่ในคลิปหน้าจบอยู่หน้าถ้ำจันเลยจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ผู้ใดสะดวกก็มาเที่ยวได้จ้าเด้อถ้ำจันอยู่จังหวัดอุตรดิตถ์จ้า อำเภอน้ำปาด ไปค่ะตอนนี้ลงแล้วจ้า ทางลงกำลังเริ่มลงกัน ตรงนี้เป็นบ่อน้ำบ่อน้ำทิพย์ แต่ว่าน้ำแห้งจ้ะ น้ำแห้งเหลือแต่บ่อบ่อยังคงอยู่ เดี๋ยวมันแห้งแล้ง มันแล้งจ้ะมันเลยน้ำเลยเบิด บ่อน้ำทิพย์เพิ่น โอ้ยบักฮุงแหม บักฮุงอยู่ข้างบ่อน้ำทิพย์นี่จ้ะจ้ะ